เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิบแบดบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมา solo rank กันอีกแล้วนะครับกับการรีวิว skin ใหม่นะครับชื่อว่า Astro Odyssey Capheny นั่นเองนะครับผมเป็น Capheny มนุษย์อวกาศนะ นี่สีชมพูมาเลยนะครับผม แล้วก็บ้องปืนนี่เหมือนกับบ้องอะไรสักอย่างนะครับ ที่ <laughs> เป็นเกี่ยวกับอวกาศนะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเซตนี้นะครับเป็นเซตที่ win rate คาเฟนี่เม็ดส้ม win rate 80% นะครับผมเซตนี้นะ แล้วก็พลังแฝงเป็น
I always get what I want.
Holy Summoner นะครับผม นี่ช่วงนี้เนี่ยต้องบอกนะว่าใน rank เนี่ยเขาก็ฮิตคาเฟนี่นะครับแล้วก็ในการแข่ง Pro League คือเจอทุกครั้งที่แข่งนะครับ เป็นตัวละครที่เก่งนะแต่แบบว่ามันต้อง ผ่านกลางเกมไปก่อนนะครับช่วงต้นเกมเนี่ยเล่นยากพอสมควรเนาะเพราะว่ายิงใครไม่ให้เข้าเลยนะครับ เจอเอลสูซองไปนี่เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย เล่น safe safe ไปก่อนนะครับช่วงต้นเกม
This weapon is my best friend.
นะครับผม
You.
นี่เลเวล4แล้วนะครับผมฟาร์มแบบ safe safe เลยนะครับผม เอาว่ะแก๊กดึงได้ดูสวยๆแล้ว ulti โอ้ ulti นี่เสียงเท่ดีนะ มวยเตะไปแล้วครับยิงเลเซอร์
An enemy has been defeated.
อิลูเมีย เลเซอร์ติดคิเลเซอร์ติดคริ ไล่ยิงมาเดอ้อยเรามี recovery พัด ล่อมันแก๊ก
An enemy has been defeated.
<laughs> ดึงได้ไหม ดึงโดนเฉยโอ้เรียบร้อยครับผม
You have defeated an enemy.
นี่ไง คือคาเฟนี่เนี่ยเวลาที่แบบว่า ไฟบวกมั่วๆแล้วแบบได้ยิงฟรีนี่คือมันมากนะครับผม
An enemy has been defeated.
นี่ skin น่ารักด้วยนะครับ
This weapon is my
ประมาณ 200กว่าคูปองนะเพราะว่าผมได้ลดเยอะนะครับผมใครได้ลดกี่เปอร์เซ็นต์ก็คอมเมน
An ally has been defeated.
ต์บอกได้นะครับ
Care of you.
ผมขอฟาร์มก่อนด้านบนอยู่กันเยอะมาก เราอยู่กับแก๊กนะครับ คือเวลาโรมมิ่งเป็นแก๊กเนี่ยผมชอบมากเลยเพราะว่า
Ultimate.
<laughs> มีตัวชงให้นะครับผม
There are many like it.
มา ดักเลย
This one is mine.
ดึงได้มีตายเพื่อนรับประกันเลยเพื่อน ดึงให้ได้มีคนมีศพแน่นอน โอ้เวเลสเกียว โอ้เวเลส flicker ว่ะ ไม่เป็นไร
One is my
ผมเหลาป้อมให้
friend.
Onslaught.
เดี๋ยวต่อไปผมจะออกเป็นทารอนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ ได้ดาบคีแล้วนะครับ
Your team has destroyed a tower.
ยังไงยังไงแก๊ก เข้าไปดึง ไหม
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหมันไปแล้วนะครับ เมื่อกี้แบบว่าแก๊กแบบ จะเข้าก็ไม่เข้าผมก็เลยไม่ได้เข้านะครับผมอ้อยตามมาเพื่อน มาไหมอ้อยมาไหม อ้อยมาไหมอ้อยมา
Bloodbath.
ก็มาก็เอาดีครับ
Double kill.
มันไม่เอาครับผม เนี่ยช่วงแรกๆก็เล่นยากนะคาเฟนี่นะ
An ally has been defeated.
ครับ มันต้องผ่านแบบว่าของ2ชิ้นให้ได้ก่อนเนาะ
My weapons need as much care as my skin.
ถึงจะแบบ เล่นง่ายนะครับ เพราะว่าตัวละครก็ค่อนข้างบางนะครับผม เนี่ยพอเราออกทารอนชิ้นที่2เนี่ยนะครับเราจะมีดูดเลือดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยแบบ ไม่ต้องกลับบ้านบ่อยนะครับ ขอเล็บบัฟได้ไหมเพื่อน ให้เอเลนดอร์ดีกว่านะครับ
Take care of your weapon, and your weapon takes care of you.
ผมว่า เล่นล่างได้นะเพื่อน ยังไง ดึงไหมดึงไหม โอ้โหไม่มีเฮ้ย ดึงโดนก็สวยๆดิครับผม เอาไงไล่ยิง อ้อยมาโอ้โหโดนซูมว่ะ
An enemy has been defeated.
โอ้เรียบร้อย ครับนี่ <laughs> คือบางมาก เดี๋ยวผมจะออกเป็นทารอนนะพอได้ทารอนเนี่ยก็คือจะเล่นง่ายแล้วนะครับเพราะว่า เราก็จะมีดูดเลือดที่แบบรุนแรงแล้วนะ
There are many like it,
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะ เล่นเซตนี้ก็
but this one is mine.
อดทนนะครับผมเล่นให้ได้ถึงออกทารอนนะครับแล้วเราก็จะเล่นง่ายนะครับ มา ตอนนี้ผมก็จะบูแล้วนะ ผมจะเล่นแบบว่าไม่ค่อยแอบแล้ว ทารอนมาแล้วนะครับ
An ally has been defeated.
โอ้โหตายหมดเลยว่าด้านบน
I always get what I want.
ยังไง ผมเล่นได้เพื่อน ยิงเลเซอร์ แก๊กดึงได้ไหม แก๊กดึงได้ไหม เอาดิ ยิงรัวๆเรียบร้อยหนึ่งศพ
An ally has been defeated.
สารอันตีอีกทีหนึ่ง
An ally has been defeated.
คือเอาตรง skin นี้เนี่ยมันก็ถ้าเทียบกับฮาร์เลควีนเนี่ยมันก็แบบ
You have defeated an enemy.
ฮาร์เลควีนสวยกว่านะครับผมเอฟเฟกต์อะไรเยอะกว่านะครับ แต่อันนี้ก็ถือว่าเป็น skin ราคาย่อมเยานะครับผม เนี่ยเห็นไหมพอมีทารอนเนี่ย เลือดจากเมื่อกี้แบบจะตายนะครับผมก็ยังแบบ กลับมาได้แบบครึ่งหลอดแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะออกเป็นกรงเล็บนะครับผม เนี่ยเลือดเต็มแล้ว เห็นไหม
Your tower has been destroyed.
ไม่ต้องกลับบ้านเนาะ ด้านล่างเยอะนะครับ
This weapon is my best friend.
เดี๋ยวผมไปเล่นด้านล่างดีกว่า
Shut down.
เนี่ยช่วงเนี้ยก็เป็นช่วงที่แบบว่าคาเฟนี่เริ่มเก่งแล้วนะครับ
An enemy has been defeated.
มา ผมไม่มี sprint แต่ผมเข้าได้ ผมเข้าสุดโอ้โหโดนยก
Enemy double kill.
ยิงรัวๆหนึ่งศพ โอ้โห
Ultimate.
ฟลอเรนติโน่เข้าไหมนั่นน่ะไม่เข้าอ่ะ นึกว่าจะเข้าสุดนะครับ
Your tower has been destroyed.
เราป้อมได้นะเพื่อน โอ้โหมันซูมผมว่ะไม่ไหวว่ะ <laughs> แม่งเอลสูเป็นโคตรแรงเลยครับ ไม่ได้เรายังได้ป้อมล่างไม่ได้เลยนะครับ ยังเริ่มไม่ลดเลยนะป้อมล่างอ่ะ มันกันป้อมเหนียวนะครับ นี่ยิงติดขี้ 3,000 กว่านะครับผมเอาดิ ไปเล่น ตามแก๊กดีกว่า
Take care of your weapon, and your weapon takes care of you.
เดินกับแก๊กสบายใจที่สุดครับผม เดี๋ยวต่อไปผมจะออกเป็น The Beast นะครับดาบดูดเลือดนะ ทีนี้ก็จะแบบว่าดูดเลือดยับยับนะครับเพราะว่ามีทั้งทารอนมีทั้งดาบ The Beast ฝั่งตรงข้ามเล่น safe มากเลย
An ally has been defeated.
โอ้โหตายว่ะมวย เอเลนดอร์ด้านล่าง เอเลนดอร์น่าจะตายแล้วนะครับ
An ally has been defeated.
ดึงได้ไหมแก๊ก ดึงไม่ได้อย่างนี้เราหลอกป้อมล่างนะครับ
Your team has destroyed a tower.
คือเกมนี้เนี่ยมันก็เป็นเกม
I always get what I want.
แบบ คนเล่น safe เยอะมากนะฝั่งตรงข้ามนะครับ
You.
เฮเลนดอร์บอกว่ายิงโดนทุกเม็ด <laughs> สงสัยโดนเอลสูส่องมาแน่นอนเพื่อน มันแม่นอยู่นะตัวนี้นะครับ แก๊กยังไงแก๊กดึงได้ครับดึงเวเลสเฉยเอาดิผมไขยิงสปินเรียบร้อย1ศพมาศพที่2ซูก้ามาดิยิงเลเซอร์อีกทีหนึ่ง 2,800 ครับผมมีดาบเดอะบีทแล้วผมถอยก่อนเพื่อน ผมโดนเอลสูสองทีเดียวผมแตกนะ มันตายสี่นะครับ นี่เรายิงเพิ่มเลือดครับพอมีเดอะบีทเนี่ยบวกกับทารอนนะครับเราจะมีอัตราการดูดเลือดอยู่ที่ 35% นะครับผม ซึ่งถือว่าก็เยอะนะเพราะว่าคาเฟนี่มันยิงรัวอยู่แล้วนะครับ และการดูดเลือด 35% ทุกนัดที่ยิงเนี่ยมันก็ถือว่าเยอะนะ บางคนอาจจะแบบว่าชอบออก Bow of Slaughter ก็แล้วแต่นะครับผม แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ แต่สายนี้นี่คือ win rate สูงมาก
Your team has destroyed a tower.
เนี่ยคาเฟนี่ก็เล่น safe safe ครับผม เล่น safe safe หาจังหวะยิงฟรีนะครับ ก็เกิดมา
This weapon is my best friend.
เดี๋ยวเราก็รอจังหวะนะครับ เฮ้ยแก๊กดึงโดน laser beam 3,600 ทีเดียวเพื่อนๆอ้อยแตกเลย <laughs> เลเซอร์ 3,600
My weapons need as much care as my skin.
เอาเด มาเดซูก้า เอาเน็ต โอ้โหผมนี่อย่างชอบเลยครับ อินเทอร์เน็ตค้างตอนที่ผมโดนซูก้า ulti Recovery พัดก็ไม่ได้กด สุดจะเหลือเชื่อทั้งเกมไม่ค้างมาค้างตอนผมโดนล้วง โอ้โห จบแล้วนะผมว่าน่าจบเกมนะครับเพราะว่า ฝั่งเราสี่เลยนะครับเลือดเต็มทุกคนเลย จบไหมเนี่ย อ้าวมวยเอาอย่างนี้จบผมว่าจบนะ ยังไงอ้าวผมว่าไม่จบว่ะอ้าวโยนกันหมดครับผม <laughs> เฮ้ยอย่าตายหมดดิตายว่ะ เรียบร้อยครับผมเกิดคนเดียว
Horny wing.
รอทีมเกิดครับผม มันมาแล้วเพื่อนเร็วๆรีบเกิดกันมาเร็วเพื่อน
Your tower has been destroyed.
ซูก้าบน
Take care of your weapon,
อ้อยกับเว เลสล่าง
and your weapon takes care of you.
เดี๋ยวนะ เคลียร์นี่ก่อนครับ
An enemy has been defeated.
มวยแตก เอเลนดอร์เอเลนดอร์อย่าแตกเพื่อน
An ally has been defeated.
โอเคเอเลนดอร์รอดอยู่นะครับอ้อยมา
An enemy has been defeated.
อ้อยมา เรายิงธรรมดา ยิงธรรมดาใส่อ้อยนัดละพันนะเพื่อนๆ คิดดู
Your tower has been destroyed.
แล้วคือยิงธรรมดาโคตรเร็วนะครับยิงนัดละ พัน
You have defeated an enemy.
7 kill นะตอนนี้นะครับ
Your
ไป มันตาย 3นะ
destroyed.
ผมว่าผมเล่นได้นะครับอย่างนี้ ไปจบบ้านเถอะเพื่อนไป เอลสูส่องเรามาไม่ใช่ปัญหาครับเดี๋ยวผมตีตัวนี้ดูดเลือดเอา เลือดเต็ม
There are many like it,
<laughs> ไม่ใช่ปัญหาเอลสู
but this one is mine.
แก๊กดึงไม่โดนเล่นป้อมล่างได้นะอย่างนี้นะครับ มันเกิดหมดแล้วนะ สาดตอดเลือดไป ดึงสวยมากเพื่อน
An ally has been defeated.
แตกไปหนึ่ง อ้อยมายิงเลเซอร์ 3,000 กว่าแตกครับผม อ้อยโดนผมยิงแบบแป๊บเดียวตายเลยนะครับเอาดิ มาดิครับ โอ้ยไอ้นี่ตีผมว่ะ มีก่อเกิดมีเคียวเพื่อน มา ยิงเลเซอร์ไปเอา
Your team has destroyed a tower.
แตกเรียบร้อยครับ 8 kill กับ 10 assist นะครับผมตายเป็น1นะครับ ก็ถือว่าคาฟินี่เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ คนเล่นต้องเล่น safe safe นะครับผมแบบช่วงต้นเกมนี่ต้อง safe มากๆนะครับเพราะว่ามันบางมากๆนะครับแล้วก็ ถ้ากลางเกม late game ไปเวลาได้ใครยิงฟรีก็ยิงไปเลยนะครับ เหรียญเงิน carry นะครับผม
We all have our limits.
เอเลนดอร์ MVP ไปนะครับก็ถือว่ามารีวิว skin ใหม่นะครับ skin คาเฟนี่มนุษย์อวกาศนะครับผมถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ skin ถูกไม่แพงมากนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์อะไรก็น่ารักดีนะครับผมอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ